สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ดูในเรื่องของสระขอพรนะครับ ก็ วิธีการเล่นก็ ใช้ตัว หินขอพร ก็ได้ อันนี้จะได้มาจากกิจกรรมนะครับ แล้วก็เพชร ถ้าเกิดว่าใช้เพชรเนี่ยจะหมุนครั้งละห้าร้อยห้าสิบ สิบครั้งก็ ห้าพันห้าร้อย วิธีการเล่นก็คือ สุ่มเหมือนปกติทั่วไป แต่ว่า ตรงเนี้ยที่เป็นฮีโร่เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ อย่างถ้าเราต้องการฮีโร่ ตัวไหน อ่า ผมต้องการตัวนี้ มันก็จะมีโอกาสที่จะสุ่มได้นะครับ ก็ หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ นะจะลองสุ่มให้ดูนะครับว่า อันนี้ก็จะใช้ หินขอพรสุ่มอันนี้ที่ได้มาจากกิจกรรม เวลาทำ quest กิจกรรมต่างๆครบนะครับ ก็จะมีตัวนี้ได้มา อ่า ลองดูว่า สิบ ครั้งเราจะดูว่าจะได้ อ่ะ เนี่ยครับ มันก็ไม่ได้ได้ทุกครั้ง แต่ว่าของที่จะได้ก็ ประมาณ นี้ที่จะมีโอกาสได้ นะครับ ก็ถ้าลองลงมาก็เป็นพวก artifact ที่ดีรองจากตัวละครนะครับ มันก็ไม่ได้ออกง่าย นะครับ ก็จะมี ตัวละครตรงนี้มันก็จะมี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกๆ อ่า เดี๋ยวไปดู อ่า อีก เซิร์ฟเวอร์หนึ่ง พอดีเซิร์ฟเวอร์นี้ เพิ่งได้มาเหมือนกัน เพิ่ง เพิ่งเปิดกิจกรรมนี้ เพราะว่ากิจกรรมนี้มันจะเปิดก็ต่อเมื่อ เราเล่น อ่า ยกทัพมาถึงด่านที่เนี่ย หน้าที่ ยี่สิบแปด ด่านที่ ยี่สิบแปด เนี่ย มันจะเปิดนะ ก็พอดีว่า เพิ่งได้มาถึง ก็ มาดูอันนี้ อย่างเมื่อกี้จะมี อ่า ค่ายปีศาจอีกทั้งหมดสามตัว แต่นี้จะเพิ่งเปิดมามันจะมีค่ายปีศาจแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้อันนั้นเล่นมานานแล้วก็ มี ตัวนี้ เพิ่มขึ้นมานะครับ และอีกตัวหนึ่งเป็นตัว ในนี้ยังไม่มีครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ยังไม่โผล่มา จะเป็นตัวที่ถือโล่ ชื่ออะไรบาบาโตสหรือเปล่าไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ มาอธิบายเกี่ยวกับ เรื่องสระขอพรนะครับว่า เล่นยังไง นะครับ ก็ต้องดองดองของกิจกรรมอันนี้ไว้เยอะๆ ดองเพชรไว้เยอะๆ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะหมุน นะครับ เพราะว่ามันลาได้ตัวละครจะได้มาเป็นตัวเลย ไม่ได้เป็นเศษนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ขอบคุณครับ